ทานสัญญาบัตรพัดยศ แด่พระสงฆ์ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ในปีนี้ จึงได้มีพระมหาเถระของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ภาค 7 ได้ รับพระราชทาน แต่งตั้งใน ทั้งชั้นสัญญาบัตร ของพระครู และพระราชาคณะ ซึ่งวันนี้เป็นการถวายการต้อนรับ พระราชาคณะที่ได้รับการแต่งตั้งประจำปี 2567 ของคณะสงฆ์เชียงใหม่พร้อมทั้งขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศ เข้าไปเพื่อนมัสการสักการะ
ครับตัวพี่
พระพุทธสิหิงค์พัดยศ ได้เข้าสู่ พระวิหารลายคำอันประดิษฐาน แต่งตั้งรองเจ้าคณะอำเภอ หนึ่งรูป ซึ่งพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7กรรมการมหาเถรสมาคม ได้แต่งตั้งรองเจ้าคณะอำเภอฝาง
ในพิธีพระเดชคุณหลวงพ่อ พระพรหมเสนาบดีนะครับ กรรมการนายกมหาเถรสมาคมนะครับเจ้าคณะภาค 7นะครับพระเดชคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดีนะครับรองเจ้าคณะภาค 7นะครับพระเดชคุณหลวงพ่อ พระครูปริยัติที่ปรึกษานะครับเจ้าคณะภาค 7นะครับวัดเจ็ดยอดนะครับส่วนหลวงพ่อพระเดชคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์นะครับเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ วัดท่าตลาดตั้งลานหลวงนะครับ รองจากหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอบางระมาดนะครับหลวงพ่อพระวิหารนะครับ รูปกันนะครับ นะครับถวายเป็นการต้อนรับนะครับ นอกจากนั้นก็เจ้าคณะมณฑลนะครับพระพรหมวิจิตรานนท์นะครับผู้ว่าการโรงเรียนท้องถิ่น ภาคเอกชนต่างๆนะครับก็ได้มา เช่นเดียวกับวันนี้นะครับฉะนั้นก็นับว่า เป็นบุญเป็นกุศลนะครับในช่วง นี้ก็เป็นช่วงที่มหามงคลนะครับที่เจ้าคณะชาวไทยทุกหมู่ทุกคณะจะได้น้อม อุทิศส่วนกุศลนะครับถวายแด่ พระบาทสมเด็จพระบรมโลกบดินทรนะครับของหลวง พระบาท นะครับโครงการนะครับตามโครงการพระราชดำรินะครับ4 วันนะครับ4 วันกว่าโอกาสนะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็1,000 กว่าโอกาสนะครับปัจจุบันก็5,100 กว่าโครงการนะครับนี่ก็พระองค์ทรงมานะครับเพื่อที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเมื่อพระสกนิกรชาวไทยของเรานั้น ได้มีความสุขแบบยั่งยืนนั่นเองนะครับ ฉะนั้นในตอนนี้นะครับขบวนนะครับพระมหาเถระต่างๆ